สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แพรวาพาแซ่บจะพามากินส้มตำนะคะ ตำใส่กุ้งใส่หมึกค่ะ ใส่หมึกสาย
แม่
ยบ แสบมือ เราจะใส่ถุงมือทุกคน
ฮะ
อืม อืม
เอาขนมจีนมา
อ่ะเด็กๆมากินแล้ว
ช่วยกันดูล่ะ
มีสตอด้วยนะตอข้าว ข้าวตออร่อยมาก แพงมากด้วยช่วงนี้
นั่งมันเลยนี่
อืมโอ้โหเผ็ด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 ทุกคน อืม
อืม เผ็ด
เผ็ดแล้วคะ
อะไรอะไร
อืม
ป้า อืม อืม น้ำจีน
ระวังเผ็ดนะคะ คุณมินนี่
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
อ๋อหาคือต่อ
มาแล้ว มา แซ่บ โอ๊ย
หาเส้นไม่เจอทุกคน
ยังไม่เผ็ดเลย
อืม
แม่หนูเผ็ด
อืม
อันนี้มันอะไรเนี่ย
เบล เอาขนมจีนในเข่งมาให้น้อง น้องกินนี้ไม่ได้หรอกเผ็ด ซ้าย
เผ็ด แม่มันเผ็ดอ่ะ
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว แล้วอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แม่เอาเบาะรองนั่งไหม
เอาตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเผ็ด ไม่ได้กินตรงนู้นนะคะ
แม่คะ
ค่ะ
หนูขอกินตรงนี้ได้ไหมคะ
ค่ะกินเลยค่ะ
กินได้
ต่อข้าวทุกคน
อร่อย อร่อยจริง
ระวังนะคะลูกหยดใส่หัวน้องซะ หนูเอาช้อนตักใส่จานนู้นไหม อยู่หลังบ้านก็มีเนาะ
แม่เจอขนมจีนจีบผมอ่ะ ขอพักเลยแม่ ขอพักเลย
อ๋อ ผักกินแล้วนี่ไม่ได้เผ็ดค่ะ ไปล้างให้น้องก่อนมั้ย อยู่หลังบ้านก็มีเนาะ
แม่เจอขนมจีนจีบผมอ่ะ
ก็ต่อ
โอ้ย
วุ่นวายค่ะ
คุณหมีคะ แม่ คุณหมี
ทำไมถึงใส่ถุงมือทุกคน มันแสบเนาะพอมันแสบแล้วไม่ชอบกับปลาร้าเข้าไปในเล็บอ่ะ
แม่ยังปูให้หนูกิน ปีบี ปีบี
มือ อร่อยมาก กลมกลม ถ้าคุณหนุ่ยเขาจะชอบกินหวานออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ แพรไม่ชอบกินหวาน ตัวเล็กต้องมาก เข้มข้น
ไปกัน
มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ จัดเข้าไปค่ะ โอ้โห แม่ก็ไม่ค่อยถนัดข้างนี้ กระดาษนะคะ เอากระดาษให้แม่หน่อย ลูกสาวเผ็ด กุ้งค่ะ
แม่เผ็ดอะ เออ เป็นเงิน
ส่วนมาก ถ้าตำเป็นแบบเนาะ เลก็จะชอบเนี่ยแหละค่ะ กุ้งกับหมึก แล้วก็หมดแล้วนะเนี่ย ส่วนตำเป็นเกาเหลาใส่เส้นนิดเดียว คุณมินนี่อยากค่ะ
เอ้า ก็มาเอาเลยค่ะ